การเลือกตั้งอินโดนีเซียกำลังจะเปิดฉากขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าท่ามกลางการจับตามองถึงทิศทางของประเทศประชาธิปไตยขนาดใหญ่อันดับ 3 ของโลกในช่วง 5 ปีข้างหน้านะคะคุณพงศธัช สุขพงษ์รายงานมาจากกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียค่ะเชิญค่ะ
คุณพิมพิมลครับอุณหภูมิทางการเมืองของอินโดนีเซียร้อนระอุในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับหลังจากผู้สื่อข่าวเชิงสืบสวนได้เผยแพร่ภาพยนตร์สารคดีเรื่อง Dirty Vote หรือการลงคะแนนอย่างสกปรกลงบนสื่อสังคมออนไลน์เปิดโปงรัฐบาลโจโควิโดโดหรือโจโควีผู้นำคนปัจจุบันเกี่ยวกับการเอื้อประโยชน์ให้ลูกชายในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ เนื้อหาของภาพยนตร์สารคดีเรื่อง Dirty Vote ชี้ว่ารัฐบาลโจโควีได้ใช้เจ้าหน้าที่รัฐและเงินทุนของรัฐบาลเรียกคะแนนเสียงให้กับทีมปราโบโวซูเบียนโตหลังจากเลือกกิบรานราคาบูมิงราคาลูกชายคนโตของโจโควีลงชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีในการเลือกตั้งวันพรุ่งนี้ ภาพยนตร์สารคดีชิ้นนี้ยิ่งตอกย้ำข้อครหาเกี่ยวกับการขัดความเป็นกลางและการสืบทอดอำนาจเพื่อสร้างราชวงศ์ทางการเมืองของโจโควี แต่อาริฟ รอสยิด ฮาซานผู้จัดการทีมหาเสียงของปราโบโวระบุว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นเพียงการใส่ร้ายป้ายสีจากฝ่ายตรงข้ามเท่านั้น
Tidak terlalu khawatir ya dengan adanya sesuatu yang mendiskreditkan atau menyerang ya kubu Prabowo dan Mas Gibran, karena kata Pak Prabowo dan Mas Gibran di banyak kesempatan, kalau kita memperoleh berita yang negatif ya atau menjelek-jelekkan atau hoax, berita bohong yang selama ini kita lakukan, kita senyum aja, kita joget aja dan tetap fokus bagaimana meraih simpati publik ya dengan mendorong atau mengkampanyekan program-program yang prioritas dari Pak Prabowo, Mas Gibran.
ขณะที่การเลือกกิบรานเป็นคู่ชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีกลายเป็นปัจจัยหนุนให้คะแนนนิยมของปราโบโวพุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดในช่วงหลังๆนะครับทั้งที่ปราโบโวเคยมีส่วนพัวพันกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนในสมัยรัฐบาลอำนาจนิยมของประธานาธิบดีซูฮาโตเมื่อปี 1998 โดยผลการสำรวจความคิดเห็นจากเลมบากาเซอร์เวย์อินโดนีเซียชี้ว่าปราโบโวมีคะแนนนิยมมากที่สุดร้อยละ 51.9 ตามมาด้วยอานิส บัสเวอร์ดันร้อยละ 23.3 และการจาปราโนโวร้อยละ 20.3 การกวาดคะแนนนิยมอย่างล้นหลามของปราโบโวจากกลุ่มคนรุ่นใหม่สะท้อนให้เห็นจากบทบาทของสื่อสังคมออนไลน์ในการปรับภาพลักษณ์ของเขาครับขณะที่ผู้จัดการทีมหาเสียงของการจาได้แสดงความกังวลถึงบทบาทของสื่อสังคมออนไลน์ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวปลอมให้ผู้ใช้งานมากจนเกินไป และท่ามกลางการแข่งขันอย่างขับเคี่ยวบนสมรภูมิออนไลน์ทั้ง TikTok และ Instagram กลุ่มผู้สนับสนุนอานิสผู้สมัครชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีอีกคนได้ใช้รูปแบบการหาเสียงอย่าง K-POP เพื่อหวังดึงดูดคนรุ่นใหม่ครับ
ร้านกาแฟแห่งหนึ่งในกรุงจาการ์ตาแน่นขนาดไปด้วยวัยรุ่นชาวอินโดนีเซียหลายสิบชีวิต หญิงสาวหลายคนถ่ายรูปกับสิ่งของกระจุกกระจิกหลากหลายชนิดในตู้ถ่ายรูปสไตล์เกาหลี กิจกรรมนี้ไม่ต่างจากการรวมตัวของแฟนเพลงศิลปินเคป๊อปของวัยรุ่นชาวอินโดนีเซีย แต่ใบหน้าบนแก้วกระดาษและของที่ระลึกในร้านกาแฟ อาจทำให้ผู้มาเยือนต้องคิดใหม่ กลุ่มผู้สนับสนุนอานิส บาสเวดันผู้ลงสมัครชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีอินโดนีเซีย จัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อหวังกวาดคะแนนนิยมจากกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีสัดส่วนไม่ต่ำกว่า50%ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า 204 ล้านคนในการเลือกตั้งครั้งนี้ อานิส อดีตผู้ว่าการกรุงจาการ์ตาวัย 56 ปี ได้รับฉายาจากกลุ่มคนรุ่นใหม่ว่าป้าป้าอานิส แม้ว่าทีมอานิสไม่เคยนำวัฒนธรรมเคป๊อปมาใช้ในการปราศัยหาเสียงเลือกตั้งสักครั้ง แต่กลุ่มผู้สนับสนุนจำนวนมากมองว่ากิจวัตรประจำวันของผู้สมัครคนนี้ไม่ต่างจากศิลปินเกาหลี
Pastinya lucu banget ya, rasanya kayak bukan pemilihan pemilu gitu ya. Rasanya seru banget, karena apalagi aku juga K-popers kan, jadi acara kayak gini pasti seru banget.
Oh, yang kemarin itu tuh mulai dari TikTok live-nya gitu. Pertama dia kan TikTok live-nya lagi dari abis acara gitu kan. Kebetulan di dalam mobil, rata-rata tuh kadang kalau K-pop idol itu abis acara di Music Bank misalnya tuh biasanya nge-live juga kayak gitu konsepnya.
ขณะที่การนำวัฒนธรรมเคป๊อปมาปรับใช้ถือเป็นประโยชน์ต่อการเข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ไม่น้อย แม้ว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จะไม่ได้รับการสนับสนุนจากทีมหาเสียงของอานิสเลยก็ตาม ภาพลักษณ์ของอานิสคือนักการเมืองรุ่นใหม่ที่มีจุดยืนต่อต้านสิทธิพิเศษทางชนชั้น การชูประเด็นดังกล่าวในการหาเสียงทำให้เขาได้รับความนิยมจากคนรุ่นใหม่เป็นวงกว้าง ขณะที่การจัดกิจกรรมในรูปแบบนี้ช่วยให้ชื่อของอานิสครองใจกลุ่มเจนซีได้ง่ายมากขึ้น นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของวัฒนธรรมเคป๊อปในการเมืองอินโดนีเซียอีกด้วย
กลุ่มคนรุ่นใหม่กลายเป็นตัวแปรสำคัญในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ เนื่องจากคนกลุ่มนี้มีสัดส่วนเกินครึ่งของกลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ต่ำกว่า 204 ล้านคน จากจำนวนประชากรกว่า 270 ล้านคนทั่วอินโดนีเซียครับ นักวิจัยจากกรุงจาการ์ตาได้มองปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจเลือกตั้งของกลุ่มคนรุ่นใหม่ครับ
Of course, the young voters have their own program and issues that they are concerned about. But when we ask them, usually the issues are revolve around the job opportunity, also the environment issues, also, and also corruption.
ทีมข่าว Thai PBS ได้มีโอกาสพูดคุยกับคนรุ่นใหม่หลายคนนะครับแม้ว่าพวกเขาจะมีผู้สมัครในดวงใจที่แตกต่างกันแต่จุดยืนของพวกเขาคล้ายกันก็คือต้องการให้ผู้ที่คว้าชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ทำตามคำมั่นที่เคยให้ไว้ในการปราศัยหาเสียงครับ
Mungkin untuk bagian politik gembira itu lebih ke 02 karena dengan adanya artis-artis juga kan termasuk bagian dari pesta rakyat juga ya. Sebelumnya saya ini pemilih pertama di tahun ini, saya umur 17, saya ekspektasi saya, mungkin lebih ke harapan saya kepada capres-capres saya, capres, terutama capres yang saya dukung adalah apapun janji yang sudah diucapkan pada kampanye ini mohon untuk ditepati, dan mungkin saya berharap untuk dengan adanya pemimpin baru di Indonesia ini bisa mensejahterakan Indonesia untuk kedepannya.
Tentu masing-masing punya kekuatannya sendiri-sendiri. Tapi terus terang saja bagi saya yang paling menarik adalah pasangan calon 01 karena beliau sangat luar biasa, spiritnya sangat tinggi dengan inovasi-inovasinya dan juga tenaganya yang sangat luar biasa, bisa menjadikan negara kita ini negara yang terus untuk berkembang dan juga amanah yang sudah dipercayakan dari rakyat bisa dijalankan dengan maksimal.
วันพรุ่งนี้หน่วยเลือกตั้งกว่า 800,000 แห่งทั่วอินโดนีเซียจะเปิดให้ประชาชนได้ใช้สิทธิ์ลงคะแนนตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาไปจนถึง 13 นาฬิกานะครับและผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการแบบ Quick Count น่าจะทราบกันในช่วงค่ำและทำให้เราได้รู้ถึงแนวโน้มของผู้นำอินโดนีเซียคนต่อไปการเลือกตั้งครั้งนี้มีความสำคัญนะครับเนื่องจากอินโดนีเซียเป็นประเทศประชาธิปไตยขนาดใหญ่อันดับที่ 3 ของโลกและถือเป็นชาติมหาอำนาจขนาดกลางของโลกในปัจจุบันด้วยครับ
ค่ะขอบคุณคุณพงศธัชค่ะ